สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม
เป็นให้มันเห็น
วันนี้ก็อยู่กับ
เป็น
ควาญรักเช่นเคยนะครับผม
อายุเฮาบ่มักสั่งให้ฮัลโหล
นี่ครับ
จับเสียบใบตุกเจ็บละเด้อ
นี่นะครับก็อยู่กับหนุ่มหล่อนะครับ พลายภูพิงค์นะครับ นี่สุดหล่อนะครับ
เสียบใบตุกเจ็บ
ก็ช้างนี่ก็
เราหยอกกันนะครับพี่น้องเลย
ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะครับ เป็นนาข้าวของ ควานเขานะครับที่ทำไว้ นี่ครับ ก็แถวนี้ก็ฝนจะดีนะครับ ฝนตกดีนะครับ
พี่เองมันร่มเดียวเรียวพี่เองอ่ะ แจ็คมันยังขยันทำเลยแจ็คมา โอ้ยนี่เราใส่ไดอย่างนี้ตัวนี้ไหม ไหนน้ำบันไดบาดาลเลย ปล่อยมัน
ภูพิงก็ ยืนโยกนะครับ เหมือนจะเต้นนะครับ ก็ภูพิงนี่ก็ยังไม่โตเต็มวัยนะครับ งานี่ใหญ่มากๆนะครับ งาของพลายภูพิงค์ ยังสวยยังหล่อนะครับ นี่ก็เป็นช้างยังเล็กอยู่นะครับ ภูพิง ก็เจ้าของช้าง พี่แจ็ค ก็ให้กินอาหารเต็มที่นะครับแต่รูปร่าง หน้าตาของภูพิงนี่ ก็เป็นช้างที่สวดทรงไม่เหมือน กับตัวอื่นนะครับ นี่ก็จะ ไม่อ้วนมากนะครับผมก็พอสมควรนะครับก็ไม่ถือว่าผอมนะครับ ก็ช้างนี่ก็ เนื้อตัวของเขาก็เล่นโคลนนะครับเล่นโคลนอาจจะเปื้อน นิดหน่อยนะครับ นี่ก็โยกโยกโยก ช้างนี่การโยกของช้างนี่ก็ เป็นสไตล์ของแต่ละเชือกนะครับเป็นนิสัยของแต่ละเชือกครับ บางตัวก็โยกซ้ายโยกขวานะครับอย่างภูพิงนี่ก็โยกออกซ้ายออกขวานะครับ แต่ บางเชือกก็โยกหน้านะครับเดินหน้าเดินหลังนะครับก็หลายอย่างนะครับ FC ทุกท่าน ก็ดูกันไปแบบยาวๆนะครับ ก็ช้างเชือกนี้ก็ เหมือนทุกเชือกนะครับ FC ทุกท่าน เป็นช้างที่ โดนวิกฤตนะครับโดนวิกฤตโควิดนะครับช้าง แต่ก่อนก็ ภูพิงนี่ก็อยู่พัทยานะครับ อยู่ที่โน่นก็รับแขกนะครับผม แล้วก็โดนวิกฤต พี่แจ็คแกก็เลยได้นำช้างนะครับกลับมาที่บ้านเกิดนะครับกลับมา พักผ่อนนะครับ มาพักผ่อนที่บ้าน ก็มาตั้งหลักที่บ้านนะครับเพราะว่าการเป็นอยู่ที่นู่นก็ ไม่มีแขกนะครับแขกก็ไม่มี แล้วก็ ค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับเราก็ต้องจำเป็นต้องมาที่บ้านเกิดนะครับ อยู่ที่บ้านเราก็ ข้าวไม่ต้องซื้อนะครับ ก็หากิน ได้ง่ายๆนะครับแถวบ้านนอก นี่แหละครับเราก็ ต้องเอามานะครับต้องจำเป็นต้องเอาน้องมาอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ ก็ดูรอบๆตัวของภูพิงนี่ก็เป็นช้างที่ สวดทรงดีนะครับ แต่ช้างนี่ยังไม่โตเต็มวัยนะครับ ยังไม่โตเต็มวัยก็ เนื้อตัวอาจจะยังไม่ อ้วนไม่เต็มนะครับ เหมือนช้างที่โตเต็มวัยนะครับ ก็บ้านของ ภูพิงนี่ก็อยู่ อำเภอ ท่าตูมนะครับ แต่เป็นติดเขตกันกับอำเภอชุมพลบุรีนะครับก็ห่างจากบ้านควานรักประมาณสัก40 กิโลนะครับ40 กิโล วันนี้ควานรักก็ได้เดินทางมานะครับเดินทางมา พร้อมกับควานแจ็คควานอ้วนนะครับ เพื่อจะเอา รถมาส่งนะครับรถ10 ล้อของพี่แจ็คนะครับเอามาส่งด้วยนะครับแล้วก็ อยากมาดูช้างด้วยนะครับว่าช้างในซุ้มของพี่แจ็คนี่ มีช้างสวยๆมีแต่ช้างพายนะครับช้างพายเยอะ แกเลี้ยงช้างพายไว้เยอะนะครับ ก็อยากเอามา มาดูนะครับอยากมาดู นี่ครับก็ ภูพิงก็โยกโยกอย่างนี้นะครับ โยกไปเรื่อยๆครับโยกไปเรื่อยๆ นี่นะครับก็การใส่โซ่การใส่ปลอกของช้างนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นการทรมานนะครับ FC ทุกท่าน ต้องทำความเข้าใจนะครับ เพราะว่าเราก็ต้อง save นะครับ save ช้าง save ควานนะครับเพราะว่าถ้าหลุดถ้าขาดนะครับ FC ทุกท่านคงจะเห็นนะครับนี่ เป็นการเกษตรของเขานะครับเนี่ย เป็นข้าวนะครับที่กำลังหวานกำลังถูกฝนกำลังสวยนะครับ ถ้าช้างเราหลุดมาหรือไปเหยียบ ไปกินข้าวของเขานะครับ ถ้าเป็นของเจ้าของเองก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเป็นของคนอื่นนะ ก็จะมีปัญหากันนะครับผม นี่แหละ เดี๋ยวจะพาอ้อมดูนะครับ รูปหล่อเลยนะครับ ถ้าได้อาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวนะครับ ภูพิงก็จะหล่อกว่านี้นะครับ ก็ยังถือว่าภูพิงนี่ก็ยังเป็นช้างเล็กอยู่นะครับ ช้างยังไม่โตเต็มวัยนะครับ โยกโยกนะครับ เป็นสไตล์ของเขาแหละครับบางคนไม่รู้อาจจะว่าช้างเต้นนะครับ โยกโยกอย่างนี้คือช้างเรา ก็เป็นช้างบ้านนะครับ ก็สถานที่ตรงนี้ก็ เมื่อคืนจะเป็นฝนนะครับ เป็นฝนแล้วก็จะเปียกหน่อยก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ พี่แจ็คก็เตรียมจะเอาทรายมาใส่อยู่นะครับ คือตอนนี้อ่ะยังใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าใส่ทรายนี้ก็ ต้อง ใช้รถเข็นนะครับ รถเข็นเข็นเข้ามานะครับ ก็จะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เป็นหน้าทำนานะครับทำนาไว้แล้วก็ไม่มีทางเข้านะครับ ตรงนี้สถานที่ตรงนี้ก็เป็นฝั่ง สระน้ำนะครับ นี่นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ช่องสีดอขุนเงินครับฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ